อ่าก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะวันนี้เรา จัดชุดอ้อยด่างเนาะเราไปตัดมาวันนี้เอามีออเดอร์เข้ามา อ่าสิบหกชุดสิบหกชุดไหมอ่า ก็เป็นอ้อยด่างชุดรวมสี่สายพันธุ์นะทุกคนที่เราเอามาจัดเป็นชุดลดราคาเนาะจากที่ราคาเต็มมันอ่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งแต่ว่าอ่าตอนนี้เป็นชุดลดราคาก็คือเราจะตอนแรกว่าจะแบ่งแค่ห้าชุดแล้วที่เหลือเราจะเอาไปขยายปลูกเองแต่พออ่า ความต้องการลูกค้ามันมากมากขึ้นตอนนี้ก็จัดไปแล้วประมาณ สามสิบสี่สิบ ชุด <laughs> วันนี้ก็จัดอีกสิบหกชุดก็ พามาดูบรรยากาศเอ่อก่อนที่จะแพ็คเนาะ การที่เราจะแพ็คเราก็จะเอา ห่อกันกระแทกใช่ไหมทุกท่อนที่เราที่ที่ที่เราตัดเนาะท่อนพันทุกท่อนก็เราจะห่อกันกระแทกก่อนที่จะเอาลงกล่องนะทุกคนนะก็จะจะช่วย save ให้ได้ประมาณนึงเนาะ ส่วนการปลูกเกิดไม่เกิดก็อยู่ที่มือนะ <laughs> ก็อยู่ที่ความสามารถเดี๋ยวเราก็มีคู่มือก็มีวิธีการปลูกให้ทุกคนก็ อ่าเดี๋ยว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 พามาดูท่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ไอ ถ้าใครสนใจโอเคเราจัดเพิ่มอีกเนาะได้ได้รวมๆแล้วเกือบเกือบร้อยชุดแหละก็จัดเพิ่ม อีกถ้า อ่ามีใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้ทุกคนวันนี้ไม่ได้ดูที่แปลงนะวันนี้ดูหน้างานเลยตอนจะแพ็คเนาะอ่ะสิบหกชุดก็จะประมาณเท่านี้นี่จะประมาณนี้ ดูใกล้ๆชัดไหม
ก็ชัด
ก็ลงเลยเออนี่ประมาณนี้ ก็ข้อถี่ข้อห่างอ่าแตกต่างกันไปนะ อ่ะโอเค ก็อย่าลืมใครสนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาทุกคนนะเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้